วิ่งก่อนแล้วไม่รอแล้วพี่โจ๊กโอ้โหเข้ามาเข้ามาซิเข้ามาในโบสถ์ปะล่ะสาบานรักกันเลยว่าผมนายนาอีฟจะไม่มีทางรักพี่โจ๊กเกอร์แน่นอนจ้ะ
Mayday Mayday เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายที่โรงรับจำนำข้างร้านหมูกระทะอร่อยดี
เฮ้ยเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเราจะต้องไปที่นั่น
ผมนาอิฟกรีนนาอิฟกรีนอายุ 20 ปี ความสามารถพิเศษนอนใต้รากมะม่วง
เอ้ยรอด้วยผมนาอิฟบู
นาอิฟบูอายุ 19 ปี ความสามารถพิเศษหนีแจ็คด้วยความเร็วสูงเมื่อแจ็ครู้ว่าไปแอลกับหญิง
ส่วนฉัน เสื้อเรดมันไม่ได้ซักกับเพื่อนขอเป็นนาอิฟกรีน number two ได้ไหมอะ
นาอิฟกรีน number 2 อายุ 20 ปี จริงๆแล้วคือนาอิฟเลดความสามารถพิเศษคือ Y
เฮ้ยแอบชอบฉันอยู่หรือเปล่าเฮ้ยบ้าเหรอเธอจะมีใจหรือเปล่า เอ้ยนายทำอะไรล่ะถ้าเธอจะฝันกลางวันนะไม่ใช่นายหรอกไอ้นาอีฟบูส่วนกับผม นาอีฟธรรมดาครับ คือไม่มีพิเศษอะไรไม่เพิ่มลูกชิ้นแล้วก็ไม่ใส่ไข่นะจ๊ะ
นาอีฟธรรมดาอายุ 21 ปี ความสามารถพิเศษ
ธรรมดา
และพวกเราคือ
ขบวนการนาอีฟ เดี๋ยวก่อนครับเฮ้ยใครอะผมเองอีไลเฮ้ยแล้วนาอีฟธรรมดาไปไหนอะก็พอดีนาอีฟธรรมดาเขาวิ่งไปส้วมอะครับเขาก็เลยให้ผมมาแทนเอาไม่เป็นไรอย่างน้อยนี่ก็เป็นขบวนการสุดหล่อได้เดี๋ยวค่ะไม่ทราบว่ารับลอตเตอรี่สักชุดไหมคะ
เจ๊เบิร์ด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ S3 Channel กันนะจ๊ะแล้วก็ยังอยู่กันในเกม Identity V หรือ Identity V นั่นเองยูฮูยูฮูยูฮูและวันนี้นะคะเราอยู่กับนายนาอีฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะเพิ่มเติมคือวันนี้เป็นคลิปหลังที่มันอัปเดตไปนะฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งถ้าใครสังเกตก่อนเข้าเกมเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะเขียนชื่อ map ไว้นะว่าเราจะได้เล่น map อะไรซึ่งครั้งนี้ก็จะได้เป็นโบสถ์สีชาตินะจ๊ะอ่ะมาเลยชิบะเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่านะ มาอยู่นี่แล้วจ้าอุ๊ย ใครอะเจ๊บอดเปิดใครไว้ นั่นคือ ใครอะตัวล่ำๆมาเลยอะ มีสองคนนะไม่ลีโอก็พี่โจ๊กอ่ะ เรามาดูกันอุ๊ย เสียงแดดแบบนี้ <laughs> พี่โจ๊กแน่นอน เว้นมาแต่ไกลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราจะต้อง ส้มตรงนี้ก่อนไหมอะหรืออะไรเอานั่นไงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีพี่โจ๊กชัวร์ค่ะเห็นจรวดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใกล้ชิดสนิทสนมเหลือเกินจ้ายาสีฟันเหรอหรืออะไรจะเข้ามาทำไมเพิ่งต้นเกมเองเฮ้ย ได้ยินเหมือนคนพับไม้อะแสดงว่ามันกำลังล่าเพื่อนเราอยู่ใช่ไหมอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานะพี่ผมอุตส่าห์แบบโอ้ยแอบตรงนี้จะมีใครเห็นไหม โอ้ยอย่าเพิ่งมานะโอเคไปละ เราปั่นอุ้ยมันมาอีกแล้วไงมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแสดงตัวมาสิโอ้โหหน้าเราเลยไงติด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 พี่โจ๊กครับอย่าเพิ่งไปโอ้โห โดนไปหนึ่งทีจ้ะแดดไปก่อนแล้วก็ติดต้นไม้เพื่ออะไรจ้านาอีฟ เดี๋ยวก่อนครับพี่ครับคุยกันดีๆก็ได้ทำไมต้องเอาดุ้นมาตีผมด้วย ใจเย็นๆแล้วไงปีใหม่ดุ้นใหญ่กว่าเดิมหรืออะไรครับพี่เฮ้ยตอนนี้พี่งงอะสิตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันครับว่าผมแดดอะไรของผมเนี่ยแล้วแดดอยู่กับที่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนอะ พี่โจ๊กอย่าเพิ่งตามมานะตอนนี้ยังไม่พร้อม <laughs> ยังไม่พร้อมจะรับทุกสิ่งใจเย็นๆครับพี่โอ้โหต้องแดดไปก่อนแล้วจ้ะตอนนี้ใช้จะหมดแล้วว่าเหลือแค่ครั้งเดียวเองอะ พี่โจ๊กอย่าเสียงมาขนาดนี้แล้วมันต้องตามมาแน่นอนเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับใจเย็นๆครับพี่ครับ ตอนนี้นี่เพิ่งต้นเกมเองมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามันมา มาทางด้านนี้ไงเดี๋ยวเราต้องโอ้ยสวนไปโดนแล้วไงอุ้ยเฮ้ยทำไมเราเปลี่ยนเสื้อ สีเปลี่ยนอะ เป็นนาอิบลูแทนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคืออะไรโอ้ ตายแล้ว หลังจากที่เรากำลังภาวนาสวดมนต์อ้อนวอนว่าเสื้อเราเปลี่ยนสีได้ยังไง พี่โชคก็ เอาดุ้นมายัดตูดผมเลยคืออะไรครับพี่ครับพี่อย่าเพิ่งแต่งดุ้นตอนนี้นะครับคือผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมผมถึงกลายเป็นนาอิบลูทั้งที่ผมเป็นนาอิฟกรีนมา คืออะไรชิบะตอบได้ไหมลูกคืองง คืออันนี้คือความสามารถพิเศษของนาอีฟนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนสีเสื้อได้โดยที่โดนตีไป2 ครั้งหรืออะไรวะ เฮ้ย เป็นบั๊กใช่ไหม หรืออะไรและตอนนี้ก็ไม่มีใครช่วยเราเลย เพื่อนจ๊ะเราเป็นตระกูลนาอีฟเรนเจอร์เพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องช่วยเราหน่อยได้ไหมคือเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนโดนไปแล้ว อันนั้นคือเจ๊บอดช่างมันแต่นาอีฟเนี่ยด้วยความที่เราเป็นนาอีฟเรนเจอร์นะ ความสัมพันธ์เราต้องดีงาม รักโลกรักคน ช่วยเหลือคนทุกคนแต่ทำไมไม่เห็นมีใครมาช่วยเราเลยเอ้ยมาแล้วนาอีฟ ปลดเฮ้ยอะไรขึ้นมาใช้ตัวเลขในการถอดรหัสแล้วนายทำไมไม่แกะฉันสักทีล่ะนาอีฟบลูนาอีฟบุนายทำอะไรวนหาอะไรวนหาเห็บเหรอหรืออะไรแล้ว เฮ้ย นั่นนาอีฟเฮ้ย นาอีฟ3คนกลายเป็นนาอีฟบลู สีฟ้า หมดเลยใครลงคามเสื้อเราไว้เนี่ยคืออะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้ฮิวไม่ได้เดี๋ยวเราขยับไปนิดนึงก่อนเพื่อนฮิว2เลยแล้วไอ้คนนั้นมันทำอะไรจับเส้นใครเนี่ยอ๋อพอดีผมรอจับกบอะครับกบมันหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวหาก่อนนะครับโอ๊ย จับกบไม่ว่าทำเราเจ็บอีกต่างหากแล้วก็วิ่งไปเลยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนที่ดีมากจ้านาอีบู แล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นนาอิบบู3คนแล้วโอ้โหหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีนะจ๊ะพี่โจ๊กจ๋าอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะตอนนี้กำลังงงกับตัวเองอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เฮ้ยเจอกล่อง ขอเปิดกล่องก่อนนะ ตอนนี้นี่ใช้ปลอกแขนหมดแล้วกล่องจ๋า ขอเปิดจุกรูแป๊บนึงนะขอให้ได้อันดีๆโอ้โหแล้วมันก็อยู่หน้าเราเลยไง เฮ้ยพี่โจ๊กอย่าเพิ่งมาทางนี้ขอเปิดกล่องก่อนนะจ๊ะ กล่องจ๋าขอให้ได้อันดีๆด้วยเถิดแล้วก็ได้ เฮ้ยไฟฉายตากบเอาไปส่องใครเนี่ยส่องแจ็คตอนอาบน้ำเหรอหรืออะไรเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องมีกล่องมีกล่องเดี๋ยวเปิดเฮ้ย หัวใจเต้นแรงแบบทีแบบนี้เฮ้ยแอบก่อนมันมาเฮ้ยรู้ได้ยังไงพี่โจ๊กโอ้โห พุ่งมาอย่างแรงพี่โจ๊กจ้าอย่าเพิ่งเว้นมาใจเย็นๆจ้าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมกับขอสวนกระแสก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again next time นะครับเดี๋ยวผมไปหาพี่แจ็คก่อนอย่าเพิ่งตามผมมาตอนนี้นะจ๊ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆก่อนนะผมไม่ต้องการรุ่นใหญ่ขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมแค่กรงเล็บพี่แจ็คก็พอแล้วแล้วตอนนี้มาขอสวนกระแสอีกรอบนึงนะจ๊ะแล้วก็ไปแล้วจ้ะแล้วก็ขอปิดด้วยนะบ๊ายบายจ้ะโอ้โหมันมาทางนี้ก็หมุนไปทางนี้สิจ้ารออะไรกระแทกไม้ไปหนึ่งทีสิจ้าพี่โจ๊กจ้าตามมาสิตามมาตามมาเหมือนป้าทวงหนี้เลยนะไม่เอาไม่เอารอรอเลยรอเธอมานานแสนนานจะเข้าตรงนั้นเหรอหรือตรงไหนตรงนี้ก็ปิดสิ ให้มันได้อย่างนี้สิพี่โจ๊กจ้าไปแล้วจ้าแว้นแล้วแว้นแล้วตอนนี้เขาเนี่ยแหละเป็นแว้นแล้ว แว้นก่อนนะจ๊ะวิ่งก่อนแล้วไม่รอแล้วพี่โจ๊กโอ้โหเข้ามาเข้ามาสิเข้ามาในโบสถ์ปะล่ะสาบานรักกันเลยว่าผมนายนาอีฟจะไม่มีทางรักพี่โจ๊กเกอร์แน่นอนจ้ะไปแล้วจ้ะ bye bye see you again นะจ๊ะพี่โจ๊กเกอร์จ้ะจะรักแจ็คคนเดียว <laughs> ฮิฮิฮิเอ้าเฮ้ย ทำไม เพื่อนเราล้มตึงขนาดนั้นล่ะคุกเข่าอ้อนวอนเธออยากไปแล้วโบยบินขึ้นไป บนลูกโป่งคืออะไรเมื่อกี้เราลากขี้ให้เพื่อนใช่หรือเปล่ากอเทปไปดูได้ไหม <laughs> ดูไม่ทันว่าเพื่อนเราทำอะไรอยู่เมื่อกี้ <laughs> แต่ตอนนี้ช่างมันแล้วกันนะคะ ขอดุมๆก่อน มันใกล้มากใกล้เหลือเกิน ใกล้เข้าไปข้างในหัวใจแล้วตอนนี้ เพื่อนจ๋ารอแป๊บนึงนะกำลังจะไปช่วยกำลังดุมๆไปโอเคพี่โจ๊กไปแล้วนะ มาเพื่อนเรามาช่วยนายแล้วนายยังอยู่ดีหรือเปล่าอยู่ดีจ้ามาช่วยฉันเร็วหิวฉันด้วยโอ้หิวตรงข้างเก้าอี้นี้เลยจะดีเหรอเพื่อน <laughs> ช่างมันละกัน นายนี่หิวนานเหมือนกันแล้วเนี่ยนาอีฟเหรอแล้วดูสินาอีฟเป็นเสื้อสีนี้แล้วไม่หายด้วยไงมีใครเป็นเหมือนเราบ้างกรุณาแจ้งเรียงนามมาตรงใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะว่าอยู่ดีๆนาอีฟอยากเปลี่ยนสีเสื้อเป็นลงคลามเสื้อนักเรียนไปเลย คืออะไรสีฟ้าด้วยจ้าโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่ปั่นไฟกันดีกว่านะจ๊ะแต่
สีนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ถือว่าได้ใส่เสื้อฟรีแล้วกันนะจ๊ะ
อีอุ้ย ดูสิ ตรงเครื่องมีสายฟ้าด้วยอ่ะ มันบอกว่าใช้ตัวเร่งในการปั่นเร็วหรอ เอ้ย สุดยอด เอ้าโห ยอดไหนเนี่ย ทำไม จีบอร์ดทำพังขนาดนี้ เดี๋ยวหนีสิจ๊ะ รออะไร โอ้โห พี่โจ๊กมาแล้ว วงแตกเลยบอกเลย นาอีฟเรนเจอร์ก็นาอีฟเรนเจอร์เถอะ เจอพี่โจ๊กมาตอนไฟช็อตนี่วงแตกกันเลยนะจ๊ะ
อ่ะ เราต้องวิ่ง วิ่งก่อนนะจ๊ะ มาเจอเครื่องนี้แล้ว ปั่นต่อจ้า เราจะปั่นเร็วใช่ไหมอะมา ขอปั่นดูซิว่ามันจะเร็วจริงหรือเปล่า หลังจากที่มันเขียนว่าใช้ตัวเร่งในการถอดรหัส เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห มันเร็วตรงไหนเนี่ย
นี่คือเร็วแล้วหรืออะไรแล้วเพื่อนเราก็นั่งเก้าอี้อย่างสุขใจสบายใจเฉิมอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่ใช่ คือเพื่อนเขาถูกจับนะ แล้วเอาออกมาได้แล้ว
เพราะฉะนั้นนี่เราจะทำตัวเป็นคนที่ดีมากในการที่จะถอดรหัสนะจ๊ะ เพื่อนจ๋า จู๊กันไป อย่างสนุกสนานนั่นไงแล้วมาแล้วไงพาขี้มาให้เราเต็มๆเลย เพื่อนอย่าเพิ่งพาขี้มาใจเย็นๆเอา ไม่มาเหรอ ห <laughs> รืออะไร ตอนนี้นี่กำลังหวาดกลัวอยู่นะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะนาอีฟจ๋า มันกำลังมาแล้วนี่ไงหลบหลบเอาแล้วเพื่อนนายมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวิ่งก่อน วิ่งแบบพี่ตูน โอ้โห ใครแดดตัดหน้าเราไป วิ่งก่อนจ้า ไม่รอแล้ว แล้วเราก็กลายเป็นขี้ทันทีเลยตอนนี้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอาแล้วมันก็ไปแล้ว พี่โจ๊กจับใครอะเอ้ย จับนั่งเหรอ นั่งตรงนั้นแล้ว โอ้โห สายการบินแอร์ไลน์จากนาซา บินไปนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วตอนนี้ก็ เปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเปิดด้านหลังแล้วไม่ไปด้านหน้าหรอก เพราะด้านหน้านี่พี่โจ๊กอยู่ แล้วเราจะออกจากประตูหลังนะจ้า แล้วก็ไปหาพี่แจ็ค พี่แจ็คจ้า
โอ้โห เพื่อน เจ๊บอด เจ๊บอดทำเยี่ยงนี้ได้ไง ฉันมีธุระนัดกับแจ็คไว้นะ จะไม่ออกตอนนี้ก็กระไรอยู่ อยากจะออกใจจะขาดแล้ว งั้นเจ๊บอดรอก่อนนะเด้อ เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนนะจ๊ะ เพราะตอนนี้นี่ถ้าไม่มีใครเปิดประตูนี่เสร็จกันหมดตายกันยกแก๊งนะจ๊ะตอนนี้ เอาเจ๊บอด นั่งยัง นั่งยัง นั่งแล้วบินเลยปะเนี่ย คือได้ตั๋วฟรีจากนาซาเลยเปล่า หรืออะไร บินด่วนไหม งานเยอะเหลือเกิน ต้องไปขายลอตเตอรี่ที่เมืองปอยเปตต่อ หรือเปล่า เอานาอีฟมาพอดี เอ้ย
นั่นไง bye bye จ้ะ คือไปปอยเปตแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ เฮ้ย ตัวเล็ก
ว่าไงนาอีฟตัวเล็ก โอ้ น่ารักจุงเบย แล้วสรุปคือสีเสื้อเราจะไม่กลับเป็นสีเดิมใช่ไหม
หรืออะไร ได้เสื้อฟรี แล้วตอนนี้อีกาบินหัว นี่ไง เราฉายเลย ฉายเลยเนี่ย ไฟฉาย ย่อส่วนของโดเรมอน เอ้ย
ย่อส่วนจริงอะ เอ้า
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะถอยว่ะถอย <laughs> ตัวใครตัวเผือกแล้วกันนะจ๊ะนาอิฟจ๋าบ๊ายบาย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับกระบวนการนาอิบเรนเจอร์ของเรานะจ๊ะอยู่ดีสีก็เปลี่ยนเสื้อซะงั้นก็เลยงงกันเลยอะทีเดียว ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็โดนทุบปุ่ม Subscribe แรงๆนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆกันนะจ๊ะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเด้อแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ See you again next time. Goodbye.